สวัสดีครับ กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์วันนี้มีรีสอร์ทสวยๆ ที่เขาใหญ่จะมาแนะนำกันนะครับ รีสอร์ทที่ผมกล่าวถึงนี่ก็คือผาชวนชมรีสอร์ท ผาชวนชมรีสอร์ทเนี่ยนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลหมูสี ปากช่องเขาใหญ่โคราชนะครับ พอเราเข้าไปถึงบริเวณที่ตั้งของรีสอร์ทนะครับ ก็จะเห็นต้นไม้หลากหลายพันธุ์นะครับ ดูแล้วบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นส่วนของ reception นะครับ เราสามารถติดต่อที่พักได้ที่นี่นะครับ ส่วนทางด้านห้องพัก ก็จะเรียงรายกันอยู่ด้านหน้า จะเป็นที่พักแบบเป็นหลัง หรือว่าแบบเป็นห้อง ด้านหน้านี้ก็มีไว้บริการนะครับ ที่นี่เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนของครอบครัวมากเลยนะครับ เพราะว่า รีสอร์ทเขาปลูกต้นไม้ไว้เยอะ สวนเขาจัดตกแต่งไว้ได้สวยงามนะครับ ด้านหน้าก็จะมีสนามฟุตบอลเล็กๆนะครับ ไว้ให้ลูกหลาน ได้วิ่งเล่น หรือจะเดินออกกำลังกายยามเช้านะครับ ที่พักที่นี่เขาสะอาดสะอ้านมากเลยนะครับ ที่นี่เขาใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างที่อยู่ในห้องพักก็มีให้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไดร์เป่าผม กาต้มน้ำนะครับสำหรับ ชงกาแฟ ของใช้ส่วนตัวในห้องน้ำนะครับ เมื่อเราเดินออกมาทางด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารที่พักที่รองรับ จำนวนผู้เข้าพักได้หลายสิบท่านนะครับ ซึ่งอยู่ติดกับสระว่ายน้ำเลยนะครับ ที่นี่จะมีสระว่ายน้ำกลางแจ้งให้ด้วยนะครับ ข้างๆของบ้านหลังใหญ่เนี่ยนะครับ ก็จะมีลานสันทนาการนะครับ ไม่ว่าจะมาทำกับข้าว หรือว่า ปิกนิกกันยามเย็นก็ได้นะครับ มีจุดชมวิว ให้เราขึ้นไปนั่งชมวิวได้ด้วยนะครับ เมื่อเดินผ่านสระว่ายน้ำมานะครับ ก็จะมีอาคารที่พักเป็นหลังๆอีก ตรงนี้ก็ประมาณ 3-4 หลังนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จัดสวนมีต้นไม้ร่มรื่นนะครับ สามารถพักผ่อนได้ทั้งกลางวันและก็ กลางคืนนะครับ เมื่อเดินต่อเข้าไปด้านในก็จะเป็นโซนของรถบ้านนะครับโซนนี้ รีสอร์ทที่นี่นะครับ พื้นที่เขากว้างขวางมากนะครับ และเขาจะมีจักรยานให้เรายืมนะครับ เพื่อที่เราจะปั่นออกกำลังกายหรือชมวิวรอบๆรีสอร์ทได้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับของทางรีสอร์ทนะครับ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นจุดที่เพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ โซนนี้นะครับซีกหนึ่งนะครับเขาจะเป็น เต็นท์กระโจมนะครับ ซึ่งกางไว้ให้ ทำเป็นที่พักนะครับ เต็นท์กระโจมติดแอร์ ภายในพื้นที่ส่วนตัว ทำเป็นล็อกเลยนะครับ ก็มีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ ตรงนี้และมีห้องน้ำ ให้เราได้ใช้ด้านนอกนะครับ และมีเต็นท์เล็กๆกางไว้ด้านหน้าสำหรับท่านที่มีบุตรหลานนะครับ จะได้สนุกสนานกับการมาแคมปิ้งที่เขาใหญ่ ห้องน้ำที่นี่นะครับ เขาใช้สุขภัณฑ์ดีมากเลยนะครับ ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นชักโครกหรืออ่างล้างหน้านะครับ ทุกจุดเจ้าของเขาบอกว่าเขาจะเน้นเรื่องความสะอาด ของสถานที่เขาจะเน้นมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ผิดหวังนะครับ ในการที่จะมาพักผ่อนที่นี่ อุปกรณ์เครื่องใช้ภายในเต็นท์ก็มีครบทุกอย่างเลยนะครับ สะดวกสบายมากครับ ทางด้านซ้ายมือที่เราเข้าไปนะครับ ตรงโซนนี้ก็เอารถบ้านเหมือนกันนะครับ เอามาตั้ง แต่ว่าเขาทำเป็นที่สำหรับจอดรถบ้าน แล้วก็ในพื้นที่ที่ เป็นส่วนตัวให้เราเหมือนกันนะครับ จะมีรั้วรอบ รั้วต้นไม้นะครับ โดยรอบ ก็เหมาะสำหรับไม่ให้ใครมา ยุ่งวุ่นวายนะครับ เราก็จะได้มีความเป็นส่วนตัวของการมาพักผ่อนในครั้งนี้นะครับ ในส่วนของรถบ้านก็ตกแต่งอย่างสวยงามนะครับ เพราะว่าเป็นรถบ้านที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ ภายในรถบ้านเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าจะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกทุกอย่างนะครับ ครับทุกๆท่านนะครับ มาเที่ยวเขาใหญ่ขอแนะนำเลยนะครับ ผาชวนชมรีสอร์ทตำบลหมูสี เจ้าของใจดีนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ